ครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมมาพบกันในหัวข้อนะครับผม เพลงนกกรงหัวจุกที่หายากที่สุด หายากที่สุดในเพลงของนกกรงหัวจุกเลยนะครับผมถ้าใครมีในถือในในครอบครองนะ ถือว่าสุดยอดเยี่ยมมากนะครับผม เพื่อนๆลองเดากันดูนะครับผมว่าเป็นเพลงอะไร ประมาณไหนยังไงใครลองดูหรือใครลองทายดูนะว่าจะถูกหรือเปล่านะครับผมอ่า พอจะมีเพื่อนๆคนไหนนะครับผม ที่พอจะทายกันถูกบ้างนะครับผมว่าเพลงที่ผมบอกว่าเพลงนกกรงหัวจุกที่หายากที่สุดนะครับผมน้อยตัวนกกรงหัวจุกที่จะร้องเพลงนี้เสียงนี้แบบนี้นะครับผม อ่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบนะครับผมแล้วถ้าเพื่อนๆลองเช็คดูว่านกตัวเองร้องแบบนี้นะครับผม ก็คือหายากมากนะครับผมแล้วก็ พูดยังไงอ่ะมีราคานะครับผม อย่าพูดถึงหลักร้อยหลักพันนะครับผมเกินนะครับผมถ้ามีนกร้องเพลงนี้ เพื่อนๆจะเหมือนมีเงินอยู่ในกระเป๋าเลยนะครับผม อ่าหรือว่าของใครมีร้อง ประมาณไหนใกล้เคียงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม เหมือนเดิมนะผมจะสอนตลอดนะครับผมเพลงนกกรงหัวจุกมันจะมีด้วยกันอยู่สี่ สี่เพลงนะครับผมอ่าเพลงหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นเพลง เหลี่ยวเพลงเลี้ยงเพลงยอแล้วก็เพลงฝก อ่าทำทำคือนกกรงหัวจุกจะมีสี่เพลงนี้นะครับผม อยู่ที่ตัวไหนจะร้องกี่พยางค์นะครับผมแต่ถ้าในหนังสือเขาจะเรียกเป็นจังหวะนะครับผม คือสากลสากลทั่วประเทศไทยเขาจะเรียกเป็นจังหวะ อ่าแต่ถ้าแยกเป็นบ้านๆตามบ้านเราอะไรแบบนี้เขาจะเรียกเป็นพยางค์นะครับผมเป็นคำแต่ถ้าเป็นหนังสือของด็อกเตอร์ศาสตราจารย์เขาเขียนนะครับผมเขาบัญญัติไว้เป็นจังหวะนะครับผมนกกรงหัวจุกที่ร้องนะครับผม ที่ออกมาเป็นพยางค์เขานับมาเป็นจังหวะนะครับผม อ่า ก็อาจจะมีบางคนที่รู้นะครับผมว่าเพลงนกกรงหัวจุกที่หายากที่สุดคือเพลงไหนนะครับผมและเป็นเพลงเดียวในหนังสือนะครับผมที่วงเล็บไว้ว่า หายากที่สุดหายากมากนกที่จะร้อง แบบนี้นะครับผม อ่าก่อนอื่นเรามาเท้าเท้าความก่อนเลยนะครับผม นกกรงหัวจุกที่ส่งเสียงไพเราะไปนะครับผม บางคนเห็นไหมชอบนะครับผมชอบบางดอกมันเข้าหัวใจนะครับผม ยิ่งจะร้องริกด้วยเราก็ชอบถูกไหมครับผม อ่าเพื่อนๆก็เหมือนกันนะผมก็คิดว่าเพื่อนๆก็เป็นแบบเดียวกันเราแค่ได้ฟังนกร้องนกลิกก็เราดีใจเลยนะครับผม อ่านกมันจะร้องมันจะลิกมันก็ต้องมาด้วยอาการที่สมบูรณ์นะครับผม อ่า แล้วเพลงนี้เอ้ยคลิปนี้นะผมก็สัญญาแล้วนะผมก็จะมาบอกว่า เป็นเพลงนกที่หายากที่สุดถ้าเพื่อนๆมีถือว่าเพื่อนๆโชคดีนะครับผม อ่าบางคนบางคนถ้ามีก็คือรู้ไว้เลยนะว่าของดีแน่นอนนะครับผมถ้านกร้องเพลงนี้นะ ลองสังเกตดูว่านกเราร้องเพลงนี้หรือเปล่านะครับผม และยืนยันนะครับผมว่าอยู่ในหนังสือเลยนะครับผมบัญญัติเลยว่า หายาก หายากมากโดย รองศาสตราจารย์มลิกาคณานุรักษ์นะครับผมได้บัญญัติไว้ในหนังสือนะครับผมว่าเป็นเพลงที่หายากที่สุดของนกกรงหัวจุกเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวบอก บอกอ่าเกือบเกือบท้ายคลิปสักหน่อยนะ เพื่อเพื่อให้เพื่อนๆได้ลุ้นแล้วก็ได้ทาย คอมเมนต์กันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผม บอกแน่นอนนะครับผม อ่า นกกรงหัวจุกนะครับผมอ่าร้องดีแล้วนะ แต่ถ้าตัวมันสวยด้วยนะ เราก็เป็นกำไรนะครับผมเป็นกำไรสำหรับตัวเรานะ ยิ่งหล่อยิ่งตัวใหญ่ๆจุกไปหน้า แล้วถ้าเสียงเข้าตำรานี่คือสุดยอดนะครับผม อ่า มาเดี๋ยวผมจะพาผมจะเริ่มบอกเลยนะครับผม เพลงนกกรงหัวจุกมันมีอยู่สี่เพลงอยู่แล้วนะครับผม อ่า แล้วพยางค์ พยางค์นะครับผมพยางค์ที่นกกรงหัวจุก ที่มันร้องได้เยอะที่สุดคือเจ็ดพยางค์นะครับผม คือนกตัวไหนที่ร้องไปลงเจ็ดพยางค์เพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมจะเป็นนกที่มีราคา และถ้านกร้องสำอ่าเพลงนี้ด้วย หายากมากนะครับผมมาฟังกันนะครับผม ก็คือเพลง ยอนั่นเองนะครับที่เป็นแม่บทเจ็ดจังหวะเจ็ดจังหวะหรือเจ็ดพยางค์นะครับผมหานกร้องเพลงนี้ได้ยากมากนะเขาบัญญัตินะผมอยากให้ดูเลยนะครับผม อ่าจะร้องยังไงรู้ไหมร้องว่าฉกควิกฉกควิกลิไวโยหายากนะครับผม หรือว่าฉกฉกควิกไวลิไฟโย ย้ำอีกครั้งเผื่อเพื่อนๆจะเพื่อนๆจะมีนกแบบนี้นะครับผมเจ็ดพยางค์ที่ร้องว่าฉกฟิกฉกฟิกลิไวฟอ อ่าหรือว่าฉกฉกฟิกไวลิไวฟอ ถ้าเพื่อนๆมีนกสำนวนนี้นะครับเพื่อนๆเอาไปขายก็ได้ราคานะครับผม อืม ผมบอกเลยนะเป็นเพลงเจ็ดพยางค์ที่หายากหนังสือบัญญัติเลยนะครับผม อ่าเราศึกษาไว้ได้นะครับผมเพราะว่า ผมผมสามารถสอนเพื่อนๆให้มีอาชีพได้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆลองคิดดูเพื่อนๆมีนกเพลงนี้หนึ่งตัวนะครับผม อ่า ไอเพลงโยเจ็ดจังหวะนี่เพื่อนๆมีเพลงนี้นะ เพื่อนๆมีครูนกแค่หนึ่งตัวเพื่อนๆหาเงินแสนได้ไม่ยากเลยนะครับผม ก็คือเพื่อนๆไปซื้อลูกนกหูขาวมากบนะครับผม ความเก่งของหูขาวคืออัจฉริยะทางด้านการ ไอ คิว มันจำนะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเป็นครูคนแรกของมันนะครับผม อ่านี่เพื่อนๆมีเงินแสนได้นะครับผมเพื่อนๆคบเพลงนี้ติดนะเจ็ดเจ็ดจังหวะเพลงโยนะครับผม ตามตามคำที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะ อ่าถ้าเพื่อนๆคบติดเพื่อนๆคิดดูขายได้ตัวเป็นหมื่นนะครับผม นกมีราคาตัวเป็นหมื่นเนี่ยเพื่อนๆครบสิบตัวถ้าติดทั้งสิบไม่รวยครับผม อ่าอันนี้ก็ในอาชีพได้นะแต่ว่าเพื่อนๆจะมีหรือเปล่านกแบบนี้มันก็หายากนะครับผม คือ เพื่อนๆบางบางครั้งนะเราแค่คบเปิด YouTube นะให้ลูกนกบางตัวมันก็ติดมานะครับผม แต่ผมว่าหนึ่งในร้อยมั้งครับเพลงนี้ หนึ่งในพันนะหนึ่งในร้อย โอกาสเจอนกยากมากแต่ถ้าเจอเพื่อนๆเหมือนมีเงิน อยู่ในกระเป๋านะครับผม อ่านี่ก็เหมือนรายได้นะครับผม เพื่อนๆลองคิดดูนะเพื่อนๆหามาสักสิบตัวแล้วเอาคูนกสักตัวนะครับผมให้มันคุมลูกนกนะครับผม แล้วก็เวลาที่เพื่อนๆจะเอามาคบนะครับผมก็คือเวลาเข่งเลยนะครับผมเพื่อนๆเข่ง อ่าตีสิบเอ็ดเพื่อนๆก็เอาเอามาเลยนะครับผมเอาเปิดก๊อปเลยตีสิบเอ็ด ให้มันให้มันก๊อปให้มันสอนทั้งวันก็ยังได้นะครับผม แต่ถ้าเพื่อนเพื่อนๆอ่าขี้เกียจนะครับผม เอ้ยไม่ใช่นะหรือว่าเพื่อนๆไม่มีครูนกนะครับผมให้เพื่อนๆเปิด YouTube นะ ตีสิบเอ็ดแล้วก็ตอนเย็นสักครั้งนะครับผมนี่คือครบ YouTube นะแต่ถ้าครบด้วย ครูนกเราก็เปิดไอ้เราก็ปล่อยให้มันครบแบบนั้นเลยครับผมคือเปิดไว้กรงติดและนกนำตัวหนึ่งนะครับผม อ่านกมันจะเรียนรู้เองนะครับผมทีนี้ก็ รอฟังว่าจะครบติดไม่ติดนะครับผมมันจะมีอายุในการครบอยู่นะ มันขึ้นอยู่กับ ไอ คิว ของนกแต่ละตัวด้วยนะครับผมไม่ได้ครบติดทุกตัวหรอกครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ